เอาละครับเพื่อนๆตรงนี้เรามาถึงที่เฮือนคำคาเฟ่แล้วนะครับต้องบอกว่าน่าจะเป็นที่ประทับใจมากเพราะว่าปีสองพันยี่สิบสี่เราไม่ได้มาแต่ว่าบัดบัดนี้นะเขายังจำเราได้นะเราต้องไปคุยกับเขาหน่อยแล้วไป นี่มาถึงแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้โหที่นี่เฮือนคำคาเฟ่ที่ขุนยวมนะครับอันนี้นะครับก็เป็นที่ที่เราคุยไว้ตั้งแต่ปีสองสี่นะฮะทำไมโอ้โหทำไมจำผมได้แบบแม่นยำขนาดนั้นน่ะแบบประทับใจมากเลยอันนี้พูดตรงๆเลยครับแบบเป็นปีอะคนไม่ได้เจอกันแล้วโทรไปครั้งเดียวแต่ปรากฏกลับอะไรนะจำกันได้แบบปึ๊บเฮ้ย
จำได้โทรมาจำได้ ค่ะ จำได้ รอ รอเลยอะก็เอ๊ะเขาหายไปไหนอ่ะเนี่ยเพราะว่าเขาจะมาชาร์จแบตเราก็บอกคุยกับแม่เออเดี๋ยวเขาจะมาลงรถอะไรอย่างงี้
เฮ้ย อ่า
เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ตอนนั้น ก็ปีนั้นแบบน้ำท่วมนะฮะเลย ไม่ได้มาโอ้โหแบบตอนแรกก็แบบโอ้ไม่ได้มา เออเลยไม่ได้แล้วไม่ได้โทรบอกด้วยนะ <laughs> โกรธเปล่าไม่รู้เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็ก็มีมีงอนๆบ้างไม่เป็นไรค่ะ
เออก่อนก่อนเล็กน้อยนะครับอันนี้โอเคเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำร้านดีกว่านะ
แนะนำร้านด้วยเหรอคะ
แนะนำร้านเลย
อ๋อเฮือนคำคาเฟ่นะคะก็คือเฮือนคำนี้มาจากชื่อยายนะคะยายชื่อเรือนคำแต่พอมันเป็นภาษาเหนือก็เฮือนคำเอาชื่อยายมาตั้งเพราะว่าเผื่อแบบได้มรดกตกทอดอะไรเงี้ยก็เอาใจแกนิดนึงร้านก็จะเป็นร้านเล็กๆอยู่คนเดียวหลังหลังบาร์เลยค่ะไม่มีใคร
อ่า อ่า
ทำคนเดียวเลยข้างหลังหน้าบ้าน ค่ะ
อ๋อแต่ต้องบอกว่าถึงจะร้านเล็กนะแต่น่าประทับใจมากๆนะครับก็วันนี้เลยขอบคุณจริงๆนะครับที่เรามาชาร์จไฟจริงๆใช้งานจริงๆนะฮะแล้วก็เพื่อนๆคนอื่นเข้ามาก็มาแวะที่นี่ได้นะครับแล้วก็จ่ายตังค์เขาด้วยนะ <laughs> แล้วก็กินเนี่ยกินให้ครบทุกเมนูเลยก็ได้นะแต่ผมไม่ไหวละโดนทุกร้านแล้วตอนนี้นะ เรียบร้อยนะครับโอ้แล้วก็อันนี้นะครับต้องบอกเป็นทริคให้เพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งทำไมเราจะต้องพกสายปลั๊กพ่วงเสมอนะครับนี่เห็นไหมฮะเพราะว่าบางทีนะปลั๊กเขาอยู่ไกลเห็นไหมฮะ เราจำเป็นจะต้องลากมาแล้วก็นี่มาใช้งานถึงตรงนี้นะ เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เราไฟพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องรีบไปตัวเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับแต่ว่าดูนี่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  เจ้าของเจ้าของนะครับสนใจรถเรามากนะฮะวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับผมโอ้โหชาร์จไฟ
ค่ะ ค่ะ ยินดีมากๆเลยค่ะยินดีที่มาเที่ยวหาจะลาแบบว่าลาไปแล้วลาแบบลา
อันนี้ เออ ลาไปแล้ว อ่าไปแล้วนะฮะ
ลา ลา
อ๋ออันนี้เราต้องภาษาญี่ปุ่นอ๋อจะจะฮันจ้า
ลา สยโยนารา ขอบคุณนะคะ
ครับ